ปัจจุบัน ปัญหาขยะพลาสติกเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง เนื่องจากพลาสติกเป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้ยาก และใช้เวลานานหลายร้อยปีในการสลายตัว ฝาขวดพลาสติกถือเป็นหนึ่งในขยะที่พบได้บ่อยในชีวิตประจำวัน ทำให้ยากต่อการคัดแยกและรีไซเคิล การนำฝาขวดพลาสติกเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นถังขยะ จึงเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ลดปริมาณขยะพลาสติกที่จะปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังเป็นการสร้างสรรค์สิ่งใหม่จากวัสดุเหลือใช้ และส่งเสริมจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แนวความคิดเบื้องต้น ปัญหาขยะพลาสติกเป็นปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากมีการใช้พลาสติกจำนวนมากในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะฝาขวดพลาสติกซึ่งมีขนาดเล็ก ทำให้มักถูกทิ้งปะปนกับขยะอื่น และยากต่อการคัดแยก การนำฝาขวดพลาสติกเหล่านี้มาประยุกต์สร้างเป็นถังขยะ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุเหลือใช้ ลดปริมาณขยะที่ต้องการกำจัด และส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า วัตถุประสงค์ เพื่อลดปริมาณขยะพลาสติก โดยนำฝาขวดพลาสติกเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นถังขยะที่สามารถใช้งานได้จริง ขอบเขตและความสามารถ สิ่งประดิษฐ์ถังขยะฝาขวดพลาสติก ถูกออกแบบและประดิษฐ์ขึ้นโดยใช้ฝาขวดพลาสติกเหลือใช้เป็นวัสดุหลักในการสร้างโครงสร้างของถังขยะ มีขนาดเหมาะสมต่อการใช้งานภายในบ้าน โรงเรียน หรือสำนักงาน สามารถบรรจุขยะได้ตามปริมาณที่กำหนด โครงสร้างมีความแข็งแรง วิธีการใช้งาน วางถังขยะในตำแหน่งที่เหมาะสมต่อการใช้งาน เช่น ภายในบ้าน ห้องเรียน หรือพื้นที่สาธารณะ เมื่อถังขยะเต็ม ให้นำถุงขยะออกไปทิ้งในจุดรวบรวมขยะ และทำความสะอาดถังเพื่อป้องกันกลิ่น จุดเด่นของผลงาน นำฝาขวดพลาสติกที่เหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นถังขยะ ช่วยลดปริมาณขยะพลาสติก และเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุที่ไม่มีประโยชน์ เป็นตัวอย่างของการสร้างสรรค์นวัตกรรมจากวัสดุเหลือใช้ และช่วยปลูกฝังการคัดแยกขยะ และการรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชนและชุมชน ประโยชน์และคุณค่า สิ่งประดิษฐ์ถังขยะฝาขวดพลาสติก ช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกและวัสดุเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด พร้อมทั้งส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้ใช้งาน